อ่าเออนั่นแหละ
เต็มชุดเลยอะ
เออ
เต็มชุดเลยอะ
คนดีไอ้ขี้เนี่ยงานพลาด
ออกมาช้าเช้าไปหน่อย นอนอยู่เลยเมื่อกี้เพิ่งตื่นมาเนี่ย
เออ เอาวอร์มได้เหงื่อแล้ว
เออ ไม่เคยตื่นมาปั่นตอนเช้าเลย
คนปั่นเยอะเหมือนกันเนี่ย
เยอะครับ
น้อง
เนี่ยผมออกมาก็โอ้โหแม่งเยอะว่ะ
เออ โอ้ยไม่ใช่คันนี้ว่ะตอนถ่ายรูปอะนี่เบนคี
ฮะคันนี้อ่ะ
อืมคันนี้เหรอ
เออคันนี้
ตอนถ่ายไม่ใช่เบนคีนี่หว่า
ใช่คันไหน
อืม
อ๋อไอ้คันสีน้ำเงินน่ะเหรอ อ๋อสีน้ำเงินยังทำไม่เสร็จเลย
เหรอ
ยังไม่ได้ใส่ล้อหลังเลย
อืม ก็ไม่ได้ติดไม้อะไรเขาเหรอ
นี่ไงไฟ
ไม่ถึงไม้ไม้ไม้
ไม่ไม่ได้ย้ายมาอยู่คันนึง ไม่มีน้อยกว่ารถ ไม่อยู่ในรถอีกคันหนึ่งอยู่รถน้องนี่ก็รถน้องนะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าปั่นเท่าไหร่ตามๆเข้ามา